Daylight come and me want go. Daylight come and me want go.
ผมอยากจะ ชักชวนนะครับให้สังคมไทยยืนยันในระบอบประชาธิปไตยแล้วก็ ใช้แนวทางที่เป็นประชาธิปไตยในการแก้ปัญหา ผ่านวิกฤตทางการเมืองที่เราเผชิญอยู่ในตอนนี้ด้วยประชาธิปไตยนะครับ ผมเข้าใจว่าแต่ละฝ่ายเนี่ยมีปัญหากับมีปัญหาในรายละเอียด และขั้นตอนนะครับที่เราจะตกลงร่วมกันว่าประเทศเราจะดำเนินต่อไปได้อย่างไรแต่ว่า สำหรับผมเนี่ย ไม่ว่าจะมีปัญหาอะไรก็ตามนะครับไม่ว่ามันจะดูยากขนาดไหนที่ไม่ว่าความเป็นไปได้มันจะดูลิบหลี่หรือยากขนาดไหนเนี่ยผมคิดว่าและผมเชื่อว่านะครับประชาธิปไตยมีทางออกนะครับ ในแง่รายละเอียดผมไม่อยากจะลงมากเพราะว่าผมไม่อะไรล่ะคือในจุดยืนที่ยืนยันเรื่องประชาธิปไตยเนี่ยผม โดยส่วนตัวผมโอเคอยู่แล้วนะครับจากการจะมีการเลือกตั้งเมื่อไหร่ผมคิดว่าผมก็พร้อม ที่จะ ไปออกเสียงนะครับไปแสดงสิทธิ์ของผมเองเนี่ยแต่ว่าผมก็เข้าใจว่าณตอนนี้ในสังคมเรามีหลายฝ่ายนะครับมีหลายความเห็นมีคนที่ใจร้อนนะครับอยากจะเห็นการเปลี่ยนแปลงเร็วๆ มีคนที่ไม่เชื่อมั่นในกลุ่มบางกลุ่มบางคนว่าไม่จริงใจนะครับต่อประชาธิปไตย แต่อย่างไรก็ตามผมคิดว่า สำหรับคนที่ ประกาศจุดยืนว่าต้องการ เห็นประเทศชาติ พัฒนาไปในทางที่ดีขึ้นนะครับต้องการเห็นความปรองดองต้องการเห็นสังคมอยู่ร่วมกันอย่างสันติครับ ต้องการความเปลี่ยนแปลงต้องการการปฏิรูปที่จริงจังนะครับผมยังยืนยันว่าวิธีการที่ดีที่สุดที่ถูกต้องที่สุดเนี่ยแล้วก็ที่ปลอดภัยที่สุด ก็คือ การดำเนินการปฏิรูปตามประชาธิปไตย สำหรับผมเลยนะครับจุดสำคัญ และเหตุผลสำคัญที่ต้องเป็นประชาธิปไตยเนี่ยก็เพราะว่าประชาธิปไตยเป็นระบอบเดียวที่เรารู้ในขณะนี้ที่เราสามารถวิพากษ์วิจารณ์และ ตรวจสอบตัวมันได้นะครับประชาธิปไตยเป็น ระบอบที่ไม่ยึดติดกับ อำนาจใดอำนาจหนึ่ง เมื่อมีปัญหามันจะหาทางออกนะครับโดยการกดดันโดยประชาชนโดยพลังประชาชนที่แท้จริง เพราะฉะนั้นก็อยากเนี่ยครับอยากให้หลายๆคนนะครับที่ยังมี เขาเรียกอะไรมีข้อกังขานะครับยังตั้งข้อสงสัยกับหลักการทางประชาธิปไตยเนี่ย ให้ใช้เวลาทบทวนนะครับแล้วก็คิด ให้ถ้วนถี่ว่า ประชาธิปไตยคืออะไรและทำไมเราถึงต้องรักษาไว้
Daylight come and me want go home. Daylight come and me want go home.